สวัสดีครับวันนี้มาดูสมเด็จวัดระฆังองค์คู่กายนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ มาดูนะครับ พระองค์นี้เนื้อจัดจ้านมากเลยครับเนื้อสวยมากเลยครับ ดูผิวเผินนี่เหมือนพระใหม่เลยนะครับแต่เป็นพระเก่านะครับพระผ่านการล้างมานะครับ จากรุ่นสู่รุ่นนะครับ ผมก็ล้างพ่อผมก็ล้างตาผมก็ล้างครับ สมัยก่อนคนบ้านนอกจะนิยมเอาพระ ไปส่งน้ำพระนะครับช่วงเทศกาลนะครับ เทศกาล ปีใหม่ไทยนะครับหรือว่าสงกรานต์นี่เองนะครับ จะส่องเนื้อให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ พระที่ผมชอบมากเลยครับ โทษทีนะครับช่วงนี้ไม่มี นั่นเลย เพื่อนดูเนื้อกันนะครับ ซูมลงไปดูเนื้อนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนื้อนี่จัดจ้านเลยนะครับเม็ดดำเม็ดแดงนี่เต็มเลยนะครับ โต้องค์พระเลยนะครับ ถ้าจับบ่อยๆนี่ออกดำเลยนะครับองค์นี้ ออกดำไปเลยครับเหมือน เวลาเราปั้นข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวแล้วมันติดมือเราแล้วเราไม่ได้ล้างอ่ะ แล้วเพื่อนๆไปสัมผัสกับอะไรนี่ มันจะออกดำแบบนั้นเลยครับ ดูนะครับเนี่ย เนื้อหามวลสารนี่ครับ คราบยังอยู่นะครับคราบ คราบที่ล้างไม่ออกก็มีนะครับ ผ่านการล้างมารุ่นสู่รุ่นนะครับ เนี่ยครับใต้ฐานตรงนี้จะมีเส้นลงมานะครับ เห็นไหมครับใต้ฐาน คลองนี้เป็นพระที่สวยมากนะครับถ้าใครได้ส่องนี่สวยจริงๆครับยอมรับว่าสวยเลยครับ สวยมาก สวยเหนือคำบรรยายเลยครับ ชมหน้าและชมหลังนะครับ เพื่อนดูเนื้อไหมครับ เนื้อนะครับ มวลสารนี้เหมือน กระจายอยู่ทั่วองค์เลยครับ ไม่ชัดนะ ต้องไม่สูง อ่าเห็นไหมครับ สังเกตมวลสารดีๆนะครับเพื่อนๆ ดูนะครับ รอยกร่อนรอยผุรอยย่นนี่มีหมดนะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้ส่งไปให้เซียนพันทิปดูนี่ก็ขอดูตัวเลยนะครับ เนี่ยไอ้ตรงนี้เป็นสีเหลืองๆนี่ผมไม่รู้ว่าเป็นเศษอะไรผมส่องขยายได้แค่นี้ครับ เพื่อนเห็นไหมครับเหลืองๆนี่ จุดนี้นะครับ ล้างมารุ่นสู่รุ่นนะครับ ล้างมานี่ ดูนะครับนี่เม็ดพระธาตุนี่ครับ มีหมดนะครับ มวลสารที่เขาว่าสมเด็จพึงมีนี่มีหมดนะครับ ขาดอยู่อย่างเดียวเซียนเขาจะเอาหรือเปล่าแค่นั้นแหละครับ ดูนะครับเพื่อนๆดูนะครับ ดูครับความคมความชัดนะครับ พิมพ์เดียวกันกับองค์เสียดมนะครับเสียดม องค์เป็นล้านๆนะครับ ฐานที่สองนี่จะมี จุดยุบสี่จุดนะครับดูดีๆนะครับ เห็นไหมครับ หนึ่งสองสามสี่ ฐานที่สองนะครับ เนี่ยครับ บางคนดูยังไม่ได้ดูเลยบอกว่าภาพใหม่ครับแต่ว่ายังไม่ได้ส่องดูเนื้อดูอะไรเลยนะครับ ล้างมารุ่นสู่รุ่นเลยนะครับเนี่ยอยู่กับพ่อผมพ่อผมก็ล้างอยู่กับผมผมก็ล้างอยู่กับตาผมผมตาผมก็ล้างครับล้างทุกรุ่นครับ ครับขอบคุณครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับเผื่อมีพระดีๆจะให้ชมกันนะครับ ครับเส้นใต้ฐานก็มีนะครับเส้นบางๆอะไรๆนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ